สวัสดีครับผูม้มชุมครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไกเซอร์ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นมิชชั่นต่อไปนะฮะก็คือมิชชั่นที่14ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับเราจะเล่นเร็วจบเร็วนะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าภารกิจนี้คือทำอะไรมันมีสองจุดให้ลงจอดนะครับผมขอจอดตรงนี้แล้วกันใกล้ถนน อาวุธที่ผมใช้ตอนนี้ก็คืออา,อาวุธที่ผมคอสตอมเองนะสามารถคอสตอมอาวุธได้แล้วหลังจากที่ผมไปนั่งซุ่มเขาเรียกว่าจับทำไซค์เฟสนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับผมเราจะปฏิบัติภารกิจให้เร็วที่สุดโอเคครับเริ่มภารกิจครับผมดินเกียร์เฟอร์เซ็น

ตามไออ,มอินอ๋อตามมันไปใช่ไหมได้ได้ได้<ง>อือลงเออดับท่าพี่ขูความเร็วสูง ความสูงครับเหมือน,นเราจะเจอเป้าหมายแล้วไหนอ่านี่ไงไอ้หมกเกี้ยวนี่ใช่ไหมอันนี้คือตัวประกันนะครับที่เราจะต้องช่วย understand why he received special treatment. <th desserts> But I don't imagine it would be a problem to save the other prisoners too. Set up somebody from. Set up someone from. Yamin, the beam. I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. I'm going to talk เขาเรียกว่าล่ามจุดเรองนี่คือล่ามสักครั้งเราต้องต้องจับมัน ไล่คิวคิวลองตามไปสักกลุ่มเนี๋ยตามไอ้ชุดเึ้นเหลืองไปครับ who would you recommend i the lingua franca for merks in that area if you're going to get any information from interrogations you'll need an interpreter but don't extract the interpreter just yet if he doesn't turn up i'll do the interrogation if they then decide the target's no longer any use to them they won't it. hesitate to kill him ตรงนั้นเจอเจอตัวประกันหนึ่งคนเดี๋ยวองไปช่วยครับ Analysis complete. Analysis complete. <inaudible>

มันจะพูดภาษาที่เราเข้าใจด้วยนะ wil 'n saamestorie opgemaak. Dit. Dis hoe kom jy nie die pritte kan vertrou nie. Weet jy hoeveel ek konse? Julle gaan bang word. Jy moet hê net. You promise our alliances. You know how much the con of suffering was doing with word word. There was it. Dis het was nie hy. Wat het my skielik wat ons verraai het? Wat dit was jy wat betrydas. It was. Jy was. This count. Oh, no. I see no spid guys. Oh, oh, if you're going to use a weapon, be careful not to draw the enemy's attention. Seven. So our rescue target was behind some kind of plot. ต้องมีการถ่ายาคลิปเนี่ยครับช่วยตัวประกันก่อนปปไปขับกลับไปนู่นแล้วไม่ไครมาก ตรงนั้นโอ้ไกลแล้มีวิ่งแล้วอาจจะมีตัวประกันตายที่ไหนก็ได้รีไปลีไป โดอคนนี้ลำบากจริงๆครับ They won't be able to interrogate anyone. Then they'll just kill the target. This motion prisoner wasn't the target either, but we did learn the target's field of movement. It will begin at night. They'll be starting any time now. Hurry. Interrogate him. Find out what he knows. ดบาน,นี้้อขอ้ังจะงงครับผมไม่ใช่แค่ช่วยตัวประกันอย่างเดียวคือต,ต้องรอจังหวะด้วยผมยิงผิดจังหวะเมื่อกี้ทาให้เสร็จไปเหมือนจะว่าทําให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างครับผมก็ไม่ดูมันกนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปครับ ลับไหนคนหนึ่งตรงนู้นอย่าเดินดิเอ้าเฮ้ยพลาดลับอันนี้มีอะไรมันจะไม่มีอะไรนะครับ ก็เสียของเราก็คือเราไม่รู้ภาษาของของถิ่นครับผมทําให้ไม่สามารถเซ้นข้อมูลจากผู้นี้ได้นะถ้าเซ้นข้อมูลจากผู้นี้ได้นี่สบายไปเลย ไยกับทังที่หมดคือน่าจะใช้เวลาอีกนานนะครับกว่ารถที่ว่าจะมาอาจจะต้องดูบุหรีรอไหนมีบุหรีดูดไหม รอครับพอแล้วเฮ้ยไอหำโอ้โหแม่ดูบลีข้ามมาข้ามาคืน เรามาเป็นเวลาหนึ่งคืงนครับผมเหมือนนั่นจะเป็นเป้าหมายของเรานะตอนสุบูีนี่ใครรู้ว่าหยุดเวลายังไงบอกผมด้วยนะครับผมผมเ่งคอนอยากหยุดเลยครับสูบทีนึงมีโผล่มาอีกวันหนึ่งเลยฮะ ไปซะจะคุยกันรู้เรื่องนี้แล้วคนนี้ใช่ไหมที่ให้ไปช่วยอ่ะโอเคเดี๋ยวๆจับไอ้นี่ก่อนหลับไปหนูผมก็ตกใจเมื่อกี้เห็นหุ่นนึกว่าเป็นคนครับนี่ไงเป้าหมายของเรา นะ่าอย่าทำอะไรกีครบแล้วนะครับโอเคเอาโอ้โหกลับไปบ้านด้วยครับนี่คือแล่เล่ไหล่ก็ตัวกลับบ้านนะเราก็กลับด้วยสิ นี่คือวิธีการของผมครับผมนี่ขี่บรรลนกับแม่เท่ไปเลยตอนนี้เราสามารถพูดภาษาแอฟริกาได้แล้วนะครับเอ้ได้บี ก็ใช้เวลาในกา <keeps Bruno. S 1> รเล่นนานพสมควรครับผมเสียเวลาครับได้มิตเดีทเอนจิเนียริงมาหนึ่งคนได้คนล่ามไปภาษาแอฟริกาอีกหนึงคน <people> โซโลกิส so, ไม่เข้าใจเหมือนกันครับคืออะไรโอเคเราต้จบคลิปนี้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเ <c oughs> จอกันใหม่คลิปหน้าครับ